พี่สุ
ว่า
ซื้อเค้กไลแฮปเดียดี
พรุ่งนี้เหรอ
คิดอยู่ว่าพรุ่งนี้ตอนไข่มุกหรือวันจันทร์ ถ้าพรุ่งนี้จะสั่งมาไว้ห้องพี่กิตก่อน <laughs> ฮ่า
พรุ่งนี้ตอนไข่มุกเลยเซอร์ไพรส์
เค้กอะไรดี นั่งหามาชั่วโมงละ ช็อกโกแลตก็ไม่กิน เค้กธรรมดาก็ไม่กิน ตอนวันเกิดหนูใครสั่งบลูเบอร์รี่ชีสอะ
ไม่พี่ก็เดียจำไม่ได้ เอส เอ็ม พี อ่ะ
เจอละเอาปะ มันน่าจะชอบสุด เดี๋ยวสั่งมาตอนมันกลับ
นี่น่าสนใจมาก
หนูดูเหมือนกัน
อร่อยเปล่าไม่รู้
อันนี้คือได้สะใจ <laughs> กินไม่กินไม่รู้แหละ คำอวยพรที่ดีที่สุด
อันนี้เลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันศุกร์วันไข่มุกคอนะครับ ก่อนจะไข่มุกคอวันนี้พิเศษกว่าเดิม เรามี
Happy Birthday เดียนะคะ
อะไรนี่วันนี้เป็นวันเกิดน้องเดียนะครับ เซลล์แอดมินที่ยอดปังที่สุดคนหนึ่งขององค์กรเรา อยู่นานสุดด้วยคนนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเซอร์ไพรส์น้องจะเป็นยังไง
อายุนาน
ผมเตรียมของขวัญไว้ด้วย เดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศให้ดูกันนะครับ กับวันนี้ Khunkub แปดเก้า Happy Day น้องเดียจุกู้ทำอะไรครับ
โบคอสามชาก่อนคอสามชา
Happy birthday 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 to you. Hey, hey. Happy birthday to ฮึบฮึบ Happy birthday Happy birthday อ่ะฮะ Happy birthday to you.
อุ้ยขอให้ผัว
อ่านด้วยอ่านด้วย
เดี๋ยวที่ทำมือด้วย เดี๋ยว ไม่เป็นไรหรอกมั้งกินข้าวก็กินด้วยกัน
เย้
ตรงนี้ก็มีแกก็เปิดสิ ไหนอ่ะ
อ่ะน้องเดียครับมานี่ครับมาพี่มีของขวัญให้มา นี่นะครับเป็นนาฬิกา บี ที เอส ครบวงตุ๊กตุ่นครบเลยนี่นะครับอ่ะนี่ครับน้องเดีย โอเคครับ เมื่อกี้ก็เป็นบรรยากาศ Happy Birthday น้องเดียเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ Happy Day น้องเดียนะคร
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ับ
ชอบมาก แบบกรี๊ดดังมากค่ะ
ครับ
มันแหงนนะดิ
ไอ้มองกล้องไหนอ่ะ
มองหน้าจอนั่นแหละ
จอไหนอ่ะ
ก็มองไปเลยที่หน้าจอธรรมดาไม่ต้องมองกล้อง
หนูทำ
มันแหงนนะมันหัวขาด
เงียนแล้วทำไงอ่ะ มันวางไม่ได้มันนิ่ม โอ้ได้ได้ เออเออ
อืม อุ้ยมันเห็นกระจก
โอ้อะไรเนี่ยไม่ใช่อะไรอ่ะ
อุ้ยน่ารักจัง
君の虜になってしまえば。
Happy Birthday นะคะน้องเดีย
Happy birthday to you Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะน้องเดีย คิมอีเดีย แฟนนำจูน มีความสุขมากๆนะ ร่างกายแข็งแรงนะ จุ๊บ
ไม่มีอะไรจะอวยแล้วอ่ะ
ๆอวยกันเองเลยไหมล่ะ
อวยกันเองแล้วอ่ะ เอ่อ Happy Birthday นะเดีย
เอ เอส เอ็ม อาร์ ปะ
Happy Birthday นะ ขอให้เดียมีความสุข มีความสุขมากๆนะเดีย โอเค
บ๊ายบาย
บาย
Happy Birthday น้องเดียนะคะ พี่ก็ขอให้ยอดขายน้องเดียเนี่ยปังๆ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยนะ
Happy birthday นะเดีย
Happy birthday to dear
Happy birthday ป้าเดีย Happy birthday มีความสุขมากๆนะจากเออ เจ้าตัวนิ่งไว้เจ้าตัวไว้ เจ้าตัวไว้เจ้าตัวนิ่งเจ้าตัว Happy birthday นะครับ Happy birthday ครับ มีความสุขมากๆนะคะป้าเดีย
ขอให้คุณเดียมีความสุขมากๆ เจอคนที่ใช่ไวๆ <laughs> มีความสุขมากๆครับ สนุกกับการใช้ชีวิต
มีความสุขมากๆครับ
yeah
บ๊ายบาย
ทาดา
Happy Birthday นะคะ คนสวยของพี่ขอให้หนูมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ตั้งใจออกกำลังกายนะ พี่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จกับทุกอย่างที่หนูตั้งใจไว้นะคะ
Happy Birthday ครับน้องเดียพี่ก็ขออวยพรนะครับผ่านคลิปนี้ให้น้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรงหวังสิ่งใดตั้งเป้าอะไรไว้ขอให้มีวินัยและทำมันอย่างต่อเนื่องจนทำได้นะครับและอีกอย่างหนึ่ง ขอให้มีความสุขกับชีวิตตอนนี้ส่วนเรื่องความรักก็ขอให้เจอเนื้อคู่ไวๆแล้วกันนะครับใช้ชีวิตไปเดี๋ยวก็เจอแน่นอนนะครับสวัสดีครับ